ในที่สุดของก็มาส่งละ เดี๋ยวผมจะให้ดูว่า เดี๋ยวผมจะแกะออกมาให้ดูอ่ะ เนี่ยครับ เอ้ย ออกมาสีขาว แล้วลงครับ เมื่อวานเขามาส่งแล้ว แล้วผมก็ได้แกะกินไปแล้ว กลิ่นก็เน่าๆ นี่คือหน้าตามันนะครับ ซึ่งผมลองชิมไปละ เค็มๆเน่าๆ ซึ่ง ประมาณ200 บาทนะครับ อันนี้ของคนไทย ซึ่ง ผมคิดว่าครั้งหน้าผมจะไม่ซื้อมันมาอีกแล้ว และย่าผมก็จะเอาทิ้งแล้วด้วย คือ ครั้งหน้าผมซื้อสโมกชีสดีกว่า ว่าง่ายๆครั้งหน้าผมซื้อสโมกชีสก็ได้ คลิปมีแค่หนึ่งนะ คลิปก็ไม่นานหรอกเพราะ แค่มาถ่ายเฉยๆ เมื่อวานผมได้แกะไปละ ราคาที่จ่ายไปประมาณ168ซึ่งล้างปากด้วยน้ำครับ